สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่ง ต้นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งครับผม นะครับ เป็นมีชื่อว่า เดหลีครับผมหรือต้นกวักทรัพย์ เนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์สายพันธุ์ด่างครับผม นะครับมันจะสวยงามครับผมพันธุ์ด่าง ต้นไม้ชนิดนี้มาไกลเติบอยู่ด้วยครับผมเพิ่น มีถิ่นกำเนิดอยู่พูนล่ะครับผมแถวแอฟริกาใต้แถวโคลัมเบียพุ่นล่ะครับผม คือจังนั้นโคลัมเบียก็คือ โคกินเบียร์นะครับผมเลยจำได้ มันมีมากกว่า40ชนิดพุ่นเด้อครับผม บางคนว่าเอ้า มันคือบ่คือกันที่จริงแล้วมันมีหลายชนิดครับผมอันนี้ครับอีกพันหนึ่งครับผมเป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับผม นี่ครับตัวนี้ก็โอ้เริ่มออกดอกแล้วครับมันจะมีดอกทั้งปีครับมีออกดอกง่ายครับผม ต้นไม้ชนิดนี้ เอาครับผม ไอ้เรื่องความเชื่อเนาะครับที่เพิ่นปลูกไว้ตามบ้านหน้าบ้านก็คือความเชื่อก็คือ ช่วยปัดเป่าภัยมีโชคมีลาภนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่านะครับ ไปขอแบ่งเพิ่นมาครับผม แถวบ้านนอกเฮาเพิ่นบ่ค่อยห่วงเลยครับ แถวบางเจ้าเพิ่นก็ห่วงอยู่เฮา หาคนที่ใจดีเนาะผมเป็นคนไปหาเลาะอยู่แล้วบัดนี้เจอต้นไม้ สวยงามแปลกๆหรือว่า ต้นไม้ที่บ่ค่อยเห็นหรือว่าต้นไม้ที่ สวยงามที่เป็นมงคลผมก็จะ เอามาสะสมไว้ครับ นี่ครับเบิ่งลักษณะของดอกมันเด้อครับนี่ครับอันนี้คือ เริ่มขึ้นใหม่ๆมันก็จะมีลักษณะเหมือนก็จังเป็นมือกวักครับแบบนี้ครับเป็นที่มาของชื่อว่า กวักทรัพย์ครับผมนี่ครับ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับผม พอแก่ถัดมาจักหน่อยมันก็จะเป็นจังซี่ครับ เริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวก็เป็นเริ่มเป็นสีเขียวครับนี่ครับ ก็เริ่มแก่ๆแล้วก็พอเริ่มแก่ขึ้นมาอีกหน่อยปุ๊บกลายเป็นสีเขียวครับนี่ปุ๊บ พื้นหลังจะกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ อันนี้ก็จะมีเม็ดข้างในครับนี่ครับเบิ่งชัดๆครับ นี่ครับ นี่สามารถขยายพันธุ์โดยเม็ดเล็กได้นะครับผมแต่เม็ดเพิ่นมักฝ่อครับผม แต่ส่วนมากที่ ขยายพันธุ์ก็คือ โดยวิธีการแยกหน่อแหละครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะมาทำการ แยกหน่อขยายออกไปอีกครับผมนี่เพิ่งได้มาครับ มันสวยงามดีครับผมก็เลยเอ้าวะมีคนอยากได้หลายก็ มีญาติพี่น้องเพิ่น มาขอมาหยังก็เขาก็แบ่งปันเพิ่นไปเนาะนี่เด้ครับผม เคล็ดลับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ก็คือเราจะเอาไปตากแดดเด้อครับใบมันจะชอบมักไหม้ครับผมมันจะ บ่ค่อยสวยงามครับผมต้นไม้ด่างทุกชนิดเราต้องเอาร่มแบบลมไรเด้อครับ ถ้าไปออกแสงแดดมันจะโดนไหม้ครับมันจะบ่งามครับผม อันนี้ก็คือ เอาไว้ในร่มลำไรเนี่ยมันจะสวยงามด้วยครับใบมันจะมันจะงาม มันจะบ่ถึกไหม้ครับผม เอาไปเริ่มแยกขยายพันธุ์กันเบิ่งเนาะครับเนาะเอาไปนำเบิ่งนำกันครับ ครับจะมาแยกขยายให้เบิ่งเด้อครับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม โกนี่โอ้เพิ่นได้หลายเด้อครับผมนี่ครับ ลักษณะหากมันก็เริ่มรัดตัวแล้วครับผม นะครับ โอ้ได้หลายหน่ออยู่ครับผมเบิ่งก่อนครับ เบิ่งผ่าขยายเบิ่งเด้อครับผม ค่อยผ่าไปครับมันจะโดน ครับมาสรุปท้ายคลิปให้เบิ่งครับ นะครับได้เพิ่มมาหลายกระถางอยู่ครับนี่ครับ นี่เพิ่มมา5กระถางครับนี่ครับ ขยายพันธุ์นะครับ จากการแยกหน่อเนาะครับได้เร็ว นี่ครับ เราสามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยครับผมนะ ครับ สวยครับฟอร์มสวยครับ แต่ต้องไปเลี้ยงต่ออีกจังน้อยครับผมถ้าผู้ใดสนใจอยากไปทำเป็นธุรกิจก็ นี่เด้อครับผมปลูกไว้อีกสัก5 เดือน6 เดือนมันก็แยกได้เรื่อยๆครับผมต้องแยกไปหลายๆครับผู้ใดจะเฮ็ด คิด เป็นแนวทางการตลาดครับนี่ครับผู้ใดมีไว้แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆครับผมตัวใดที่มันสวยงามหายาก เราต้องขยายไปเรื่อยๆครับ นี่คือสรุปให้เบิ่งครับ ท้ายคลิป มีต้นไม้ที่หลากหลายเด้อครับเดี๋ยวมือใหม่จะนำเสนอไปเรื่อยๆว่าต้นแปลกๆบางคนก็ยังบ่เคยเห็นเลยครับ อย่างเช่นต้นนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ครับต้นกระดาษด่างนะครับ อยู่ท้องตลาดทั่วไปก็แพงเติบอยู่ครับผม หรือไม้บางชนิด บางคนก็ยังบ่รู้ นี่ครับจะค่อย ถ่าย แล้วก็อธิบายให้ฟังมื้อหน้าเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ ครับสวัสดีครับ